ถ้าพ่อปออยังอยู่ภาพล่าสุดน้องมะลิลูกสาวพระเอกผู้ล่วงลับออร่าจับน่ารักโตขึ้นมาก ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นถ้าพ่อปออยังอยู่เปิดภาพล่าสุดน้องมะลิลูกสาวพระเอกผู้ล่วงลับ ออร่าจับโตมาอย่างสวยน่ารักสายเลือดศิลปินโดยแท้น้องมะลิพาขวัญลูกสาวของพ่อปอทฤษฎีพระเอกดังผู้ล่วงลับ ที่ผ่านมาแฟนๆได้เห็นการเติบโตและมุ่งมั่นการเดินในเส้นทางศิลปินทั้งเต้นทั้งร้อง โดยเด็กน้อยมุ่งมั่นฝึกฝนมาตลอดและล่าสุดในวัยเก้าขวบน้องมะลิเติบโตขึ้นมากๆซุปตาตัวน้อยที่มีแฟนๆให้การติดตามกันมาตั้งแต่เด็ก ล่าสุดแม่โบแวนด้าอัปเดตภาพของน้องมะลิไปโชว์ความสามารถกลางงาน ได้เห็นภาพน้องมะลิที่โตขึ้นมากจริงๆแถมออร่าฉายแววไอดอลมากๆด้วยท่ามกลางพี่น้องคนบันเทิงอาทิ กระแตสุภักษรจอยรินลณีตุ๊กกี้สุดารัตน์แอร์พันธิลาหนิงสไรฉัตรเป็นต้นและแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์เป็นเสียงเดียวกันว่าสวยและเก่งมาก